ได้หยังแม่สู้เบิ่งโอ้ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ อันนี้ข้อยถ่ายแนวอันนี้ ไปลงใน ลองลองลงใน YouTube เบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดไปบัดนี้ได้หยังอย่ามาสิถ่ายคลิปเด้อนี่ โอ้ ได้หยังกินเฒ่ายาย โอ้ได้หลายเนาะโอ้ ได้หยังแหน่ๆนี่ ได้ชาเขียวแก้วหนึ่ง แล้วก็ได้อิหยังนี่
มีแต่ขนม
โอ้ คนขับรถได้หยังคนขับรถนี่
บ่ได้
บ่ได้
ได้ขับรถ
เออ เอาเอาไปตั้งไว้ให้ก่อนนี่สิ เออ เอา
อย่ายกอย่ายกบังรถ
มาเอ่อมายืนยันตัวตน
นะ
อยู่ศรีสะเกษพู้นโอ้กำลังเดินทางกลับบ้านจ้าพี่น้อง
รับเงินหมื่นดิจิตอล
เออ
เดี๋ยวเอาไป
ข้อยสิลองถ่ายลง YouTube เบิ่งได้นี่
เดี๋ยวก็สิไปยืนยัน
เขาสิว่ามันยากอีกละเอ้า
ไม่ว่างานแต่ว่าต้องเอา
อย่าเว้าอย่าเว้า
น้องของเราตัว
ก็บ่แม่นก็เสียบ่อย่าเว้าเรื่องเรื่องตัวนี้อัดคลิปมาเที่ยวมาซื่อๆเด้อนี่มาหา
เที่ยวมึงก็อาศัยเพลงสิเนาะ
บ่ถ้าใส่เพลงเขาเอาลง YouTube มันสิเป็นลิขสิทธิ์เขา ตัวนี้สิอัดสิเว้าซื่อๆจั่งซี้นะ
มันเป็น
กับภาคเอาติฉันน่ะภาคไหม
เออ กับพากย์นี่ล่ะนี่
บ่
ก็เว้าไปนำ
เอาไปนำกับภาคเอาไม้ทั้งนอก
นี่ของยืนยันตัวต้นข่อย
เอาเอาอันนั้นเออเอาออกเสียงๆนี่มันจั่งสิเห็นเออ
มามามายืนยันมึงดูแซ่บบ่
บ่บ่ได้ยืนยันกับเจ้ายืนยันกับข่อย
แซ่บบ่
อืมแล้ว
ขนมร้านนี้แซ่บเนาะ
เออแซ่บก็มาลองแน่
ชิ้นละเท่าใดนี่บอกได้บ่นี่
บอกได้ก็สิละสี่สิบสามบาท
พู้นป๊าดของแซ่บก็ซื้อไป
ของแท้
อืม ของแท้
มา
ว่านำอีนู่นนี่
รถจอดไฟแดงเด้อพี่น้อง
ทำไมพอแล้ว
นี่ข่อยก็ได้อิหยังให้ไปฝากลูกชายข่อยมื้อเจ้าเบิ่งนี่ได้มิสเตอร์โดนัทไปฝากลูกชายข่อยนะคะทุกคนโซ่เบิ่งโซ่ให้เขาเบิ่งแหน่
เบิ่งแหน่จักคำหึ
อืม
เบิ่งแหน่
อื
อืม
ไปไปมาเปิดโซ่เขาได้เด้อ
อ๋อ หืม ตัวนี้แซ่บเนาะ
ไม่ซิมแน่ค่ะนะมา
รสชาติแซ่บเลยตัวนี้ มา
อืมอืม คนเหลือเป็นประจำโทรมา นี่ของกินลูกข่อยเด้อซื้อมาฝากลูกข่อย หมดกล่องนี่กาจ้าสองร้อยกว่าบาทจ้าพี่น้อง
สองร้อยสี่บาท
เขาว่าเป็นแบรนด์ของเขาเลยจ้า
สองร้อยสี่บาท แต่ว่าก็ได้ฮอดกาแฟ
เออได้ของหลายอยู่เด็กกาแฟแก้วหนึง
เนาะ โปรโมชันนี่หยัง
เป็นโปรโมชั่นของเขานะจ๊ะ
ตัวนี้ได้หกก้อน
อันภาพอาซีแบบ สะเทือนจักหน่อยเด้อค่ะเด้อเพราะว่าขับรถมันตกหล่องเด้อค่ะเด้อพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้อง แค่นี้แล้วเนาะ เดี๋ยวเสียด
อ้าวรถคันสองคันมันคือไรกันเดี๋ยว
อู้สองคันนี่ขี่แข่งกันสวยว่ะ
บ่มันก็มีหยังกัน
เอ้ยปล่อยควันดำอีหลีอีหลีพี่น้องจะเบิ่ง
อย่าเพิ่งขี่เร็วเพราะว่ามันสิฆ่ากันน่ะ
จะเว้นบ่นั่นพูนพูนพูน พูน
เอ้า
พูนเขาแย่งกันเขาขี่แข่งกันเลยนะ
มันเป็นแบบนี้มันต้องมีหยังกัน
เออเรือเขาแข่งกันหรือเปล่า
จะเชื่อ บ่มันสิฆ่ากันเดี๋ยวมันสิจอดฆ่ากัน
โอเคค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะพี่น้อง
ก็
เดี๋ยวสิมาอ่าลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้อง ฝากกดติดตามให้ในเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ